เติมน้ำมันเต็มถังก็เล่นในตัวนี้ครับ เพื่อจะคลีนระบบดีเซลทั้งระบบเลยนะครับ อันนี้ใน เอ็กซ์ วัน ของผมอ่ะก็อันนี้ หนึ่งกระป๋อง ห้าร้อย มิลลิลิตร อ้าวขาดอีกกู ผมดูคลิปอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ที่เขาไม่รู้เขาเป็นอู่หรือว่าเป็นทำคลิปอย่างเดียวนะครับ ที่เขาพูดเรื่องเบนซ์นะครับ เขาบอกว่าถ้าเล่นเบนซ์ ห้าแสนอาจจะซ่อมแปดแสนนู่นนี่นั่น ผมก็ดูนะ รถยุโรปนี่ซ่อมแพง ซื้อถูกซ่อมแพง หนึ่งในรายการนั้นที่เขาคุยนะครับ หัวฉีดนะครับ หัวฉีด เบนซ์อาจจะเจอหัวฉีดอยู่ แสนสองก็คือต้นละสามหมื่นนั่นเอง ผมเองส่วนใหญ่แล้วไม่ได้เล่นรถ ยุโรปแบบ เป็นไฮบริด หรือ เบนซินนะครับ จะเล่นเป็นดีเซลล้วน หนึ่งในกระบวนการนั้นก็คือสิ่งที่ผมต้องดูแลคือหัวฉีดนะครับ หัวฉีด ที่บ้านไม่ว่าจะเป็น Revo นะครับ Sport Rider บี เอ็ม จี สามสิบ นะครับ แล้วก็ City แล้วก็รวมทั้ง เอ็กซ์ วัน คันนี้ รวมกระทั่งไปถึง Civic สองศูนย์สี่ ก็ดูแลหัวฉีดหมดนะครับ ถึงจะเป็นเบนซิน แต่ในส่วนของดีเซลเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่าน้ำมันดีเซลบ้านเราเป็นน้ำมันดีเซลพิเศษนะครับ พิเศษก็คือมีส่วนผสมนะครับ ที่ไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆ ประเทศอื่นเขาเป็นน้ำมันดีเซลเพียวๆ เพราะฉะนั้น เวลาเราขับรถยุโรปตรงนี้ผมรู้อยู่แล้วนะครับ ผมทำรายการหรือว่าคลิปเรื่องการบำรุงรถเพื่อจะไปต่างประเทศบ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะในรีโวของผม ก็ทำมาถึงรถยุโรป เดี๋ยวนี้ผมไม่กลัวรถยุโรปแล้วนะครับว่าโอเค ค่าอะไหล่มันจะแพงมันก็แพงจริง แต่ถ้าบำรุงรักษาถูกต้องนะครับ ซื้อมาใช้งานอย่างถูกต้อง แม้จะเป็นมือสอง ก็สามารถที่จะดูแลมันได้ในระยะยาว หนึ่งในนั้นคือนี่ครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้ liqui moly นะครับ Complete Diesel System Cleaner ตัวนี้นะครับ มีทั้งป้ายภาษาอังกฤษ มีทั้งป้ายอาหรับนะครับ ตะวันออกกลาง ตะวันออกกลางนี้เป็นแหล่งผลิตน้ำมันเลยนะครับ เป็นแหล่งผลิตน้ำมันเลย ทำไมผมต้องใช้ แล้วทำไมต่างประเทศเขายังต้องมีตัวนี้ ถ้ามันไม่ดี ต่างประเทศเขาจะไปออกมันทำไม ถ้าน้ำมันมันดี เรียบร้อยไอ้ตัวนี้ไม่ต้องใช้หรอกนะครับ ที่เราต้องใช้ตัวนี้เพราะหนึ่ง เราต้องบำรุงเชิงป้องกันก่อนที่มันจะเสีย เพราะถ้าหัวฉีดเสีย หรือระบบทางเดินน้ำมันเสียหาย รวมทั้งปั๊มคอมมอนเร็ว นะ ทุกอย่างอาจจะว่ากันหลักแสนในรถยุโรป ไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม Volvo Audi นะครับ Volkswagen ประมาณนั้นเลย แต่ถ้าเราบำรุงได้ดี เราก็ไม่ต้อง ยืดระยะเวลาซ่อมออกไป หรืออาจจะไม่เจอเลยในช่วงชีวิตเรา นั่นก็ดีที่สุด มันก็เหมือนรักษาสุขภาพร่างกาย เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ประมาทตัวนี้นะครับ อันนี้ได้มาจากคุณท็อปมอเตอร์ออยล์เป็นผู้จำหน่ายนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ คุณท็อปนี่ก็เซียนฟอร์ด ผมก็ใช้ในรีโวเวลาเดินทางในต่างประเทศนี่ในรีโวผมก็ใช้นะครับ เล่นถังต่อถังเลยนะครับ ผมเล่นถังต่อถังนะครับ คุณท็อปแบบไอ้นี่เล่นถังต่อถังได้ เอาน้ำมันเต็มถังกรอกเข้าไปเลยหนึ่งอัน บางคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปไปเติมอะไรนะ ไปเติมพรีเมียมดีกว่า ผมบอกว่าพรีเมียมเท่าไหร่ ดีเซลถ้าเป็นภาคเหนือลิตรตกเฉลี่ย สามสิบเอ็ด บาทกว่า พรีเมียมตกประมาณอ่ะผมคำนวณรอยต่างมาแล้ว สิบห้า บาทกว่า สิบห้า บาทกว่า ร้อย ลิตรก็เท่ากับว่า หนึ่งพันห้าร้อย รีโวนี้ต่างกันอยู่ประมาณ รีโวนี่แปดสิบ ลิตร โอ้โห ก็เท่ากับงั้นเล่นในนี้ดีกว่าถังต่อถังเติมดีเซลธรรมดา นะครับ เติมดีเซลธรรมดา แล้วก็เล่นไอ้นี่ไปหนึ่งกระป๋อง เพื่อจะ clean ระบบนะครับ พูดง่ายๆแล้วก็ ทำความสะอาดตั้งแต่ตรงไหนตั้งแต่ในถังเลยนะครับ ตั้งแต่ในถังน้ำมันเลยท่อเดินมาไอตัวดูดที่อยู่ในถังนะครับ ดูด clean เข้าไปผ่านตามท่อล้างลำไส้ท่อต่างๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงไอ้กรองดีเซล ไปจนถึง ปั๊มดีเซล common rail ไอ้ตัวนี้แหละครับ ถ้ามันพังงานงอกนะประเสริฐดีเซลบอกว่าถ้าน้ำมันไม่ดีคุณภาพไม่ดี รีโวก็ร่วงได้รถตลาดตลาดก็ร่วงได้ เพราะฉะนั้น ก็อย่าได้ประมาทนะครับ อย่าได้ประมาท โดยเฉพาะ รถยุโรปอย่าได้ประมาทค่าซ่อมแพง แพงคนเราไม่ถูก ไม่เท่ากัน บางคนบอก เจ็ดหมื่น ก็แพงแล้ว บางคนบอก เจ็ดหมื่น ฉันก็เฉยๆก่อนแล้วแต่นะครับ บางคนเงินถุงเงินถังก็ไม่เป็นไรนะครับ บางคนเงินถุงเงินถังรถยุโรปห้าปีขายก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาการคงยังไม่ออก ตั้งแต่อาการปีที่หกปีที่เจ็ดปีที่แปดขึ้นไปนี่มันอาจจะออกอาการนะครับ ถ้าเก็บไว้ยาวก็อาจจะแผงฤทธิ์ได้ แล้วถ้าช่วงนั้นถังคุณแตกนะครับ เงินแหมมันไม่อู้ฟู่เหมือนเดิมก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ขนหน้าแข้ง เจ็ดแปดหมื่นคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันแพงแสนเมื่อก่อนกระจอกมากเดี๋ยวนี้แสนหนึ่งก็สะดุ้งเฮือกเลยนะเพราะฉะนั้นดูแลเชิงป้องกัน คันนี้ BMW X วัน ผมก็ใส่ จี สามสิบ ผมก็ใส่นะครับ เจ้าซีรีส์ห้าต้องใส่ เพราะฉะนั้นหัวฉีด ระยะคันนี้นี่ ก็ แสนสองหกนะครับแสนสองหกผมก็ต้องการหนีจากการรื้อเครื่องนะครับ ไม่อยากรื้อเครื่อง ไม่อยากให้ท่อร่วมนะครับ อี จี อาร์ ตันนะครับ อะไรต่างๆ ถ้าน้ำมันที่ดี นะมันก็มีมันก็มีผลนะฮะมันก็มีผลเพราะฉะนั้นดูแลให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับเพราะฉะนั้นคำนวณแล้วเนี่ยผมจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่น่าจะเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับต่อกระป๋องนะครับท่านก็ซื้อไปเลยนะครับถ้าท่านขับรถยุโรปอยู่นะครับตะกัดฟันเลยสิบกระป๋องนะครับหรือเอาหกกระป๋อง ครบลังครบแพ็คนะครับไปใส่ถังเว้นถังหรือสองถังเว้นถังก็ได้นะครับใครมีเบนซ์ บี เอ็ม Volvo Audi จัดไปเลยรถตระกูลพวกคาราวานเดินทางเนี่ยคนใช้ Ford เยอะ สองจุดศูนย์ bi-turbo แนะนำนะครับแนะนำเราจะได้ยินหัวฉีดพังหัวฉีดพังหัวฉีดพังปั๊มดีเซล common rail พังนะครับพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่น้ำมันนะครับน้ำมัน ใครที่ขับ Ford นะครับ Everest สองจุดศูนย์ Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลก็แนะนำนะครับตัวนี้นะครับช่วงแรกๆถ้าคุณไม่เคยสนใจเลยอย่าอย่าตอบผมนะครับว่ารถเข้าศูนย์ตลอด เพราะถ้าคุณไม่รู้เรื่องว่าศูนย์ทำอะไรให้อ่าคุณมาฟังรายการของบก.แล้วจะได้รู้ว่า ศูนย์เขาไม่ได้ล้างหัวฉีดอะไรให้นะครับผมทุกยี่ห้อครับมันเป็นส่วนควบนะครับยิ่งขับรถยุโรป บี เอ็ม มีไหมเขาก็ไม่ใส่ให้ใน บี เอส ไอ หรอกครับไม่มีใน บี เอส ไอ ไม่มีนะครับใน บี เอส ไอ ยังไม่ flushing เลยนะครับคุณต้องรู้มากกว่า มาตรฐานศูนย์ถ้าคุณ ขับรถห้าปีแล้วขายทิ้งไม่เป็นไรแต่ถ้าห้าปีแล้วคุณยังเก็บต่อเป็นปีที่หกถึงปีที่สิบหรือปีที่สิบห้าคุณจำเป็นต้องดูแล ถ้าคุณวางแผนดีตั้งแต่ตอนนี้นะครับนะว่าคุณจะดูแลตั้งแต่ป้ายแดงวันนี้เลยนะคุณก็ใช้นะครับคุณก็ใช้ตั้งแต่ป้ายแดงเลยก็ได้นะครับของพวกนี้ก็ใส่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงเดี๋ยวผมนะครับจะไปปั๊มนะ พี ที นะข้างหน้าปั๊มมีบัตรสมาชิกอยู่ ก็เดี๋ยวจะเติมน้ำมันเต็มถังนะเดี๋ยวก็กรอกไอ้นี่เข้าไป นะนี่นะ เอ็กซ์ วัน สรุปที่บ้านผมใช้ทุกคันเลย Revo ก็ใช้
ซื้อที่ไหน
ออก ออกทริป เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้คุณท็อปมอเตอร์ออยล์จังหวัดเชียงรายเซียนซ่อมฟอร์ดนะครับตรงนี้ ผมไม่ได้ขายนะครับผมไม่ได้ขายอ่าไม่ต้องโทรมาหาผมนะครับนะเพราะโทรหาผมนะกลัวว่าบก.ขายเท่าไหร่เท่าไหร่ผมไม่ได้ขายครับผมเป็นผู้ใช้นะครับผมเป็นผู้ใช้นะอันนี้ของคุณท็อปมอเตอร์ออยล์ส่งมาให้บก.ใช้ถ้าของไม่ดีผมก็ไม่ใช้นะครับของไม่ดีผมก็ไม่ใช้
อืม ไม่ดีไม่พูด
เออไม่ดีไม่พูดดีกว่านะครับเออไม่ดีไม่พูดไม่ใช้ประมาณนั้น อ่ะสปอนเซอร์ก็จะเข้ามาหาผมเยอะแต่บางอย่างผมก็ผมก็ไม่รับเพราะว่าหนึ่งผมไม่ได้รับเงินเป็นค่าสปอนเซอร์ค่าโฆษณาแต่ถ้าสินค้านั้นดีจริงผมรับมาใช้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับรับมาใช้แล้วใช้ดีแล้วก็โอเคกล้าคุยกล้าอะไรนะเพราะว่า ผมให้คณะคาราวานเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยนะใช้ใช้กันนะใครที่เดินทางกับผมใช้เถอะนะครับใช้ใช้นะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเติมน้ำมันครับ ผมก็เติมดีเซลธรรมดาครับเต็มถังครับดีเซลธรรมดาเต็มถัง เติมน้ำมันเต็มถังก็เล่นในตัวนี้ครับเพื่อจะคลีนระบบดีเซลทั้งระบบเลยนะครับ อันนี้ใน X One ของผมอ่ะก็อันนี้ หนึ่งกระป๋องห้าร้อยมิลลิลิตร อ้าวขาดอีกกู ก็เติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับลืมบอกไปครับไอ้ ดีเซล Complete Cleaner ตัวนี้นะครับของ liqui moly เนี่ย มันเพิ่มค่า ซีเทนในน้ำมันดีเซลด้วยน้ำมันดีเซลนี่มันก็เรียกว่าซีเทนถ้าเป็นเบนซินจะเรียกออกเทนอะไรประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่านะครับคุณท็อปมอเตอร์ออยล์เขาบอกว่าเล่นได้ทุกถังนะรายละเอียดเป็นยังไงลองโทรไปถามเขาดูนะครับผมเองก็ถ้าหลักการใช้ได้ น่าเชื่อถือผมก็รับเลยนะครับไม่ต่อต้านไม่ปฏิเสธนะครับถ้าหลักการเรื่องบำรุงรถเนี่ยเพราะผมรู้ว่ารถยนต์แต่ละคันเนี่ย ถ้าซ่อมขึ้นมาเนี่ยค่าใช้จ่ายสูง นะ ผมไปคลุกคลีถ่ายรถซ่อมบำรุงรถเกี่ยวกับอู่ไม่ว่าจะเป็นอู่นั้นอู่นี้ผมจะถามเสมอว่าสาเหตุการเสียเพราะอะไรคืออะไรส่วนใหญ่ก็ การดูแลแหละครับขับอย่างเดียวมันไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้รถยนต์เทคโนโลยีมันซับซ้อนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ละเอียดมากขึ้นถ้าเราเตรียมพร้อมได้ดีนะครับทุกอย่างมันก็ เดินทางได้ปลอดภัยทริปไม่ล่มนะครับโดยเฉพาะใน หน้าเทศกาล เดินทางคุณลองคิดดูดิถ้ารถคุณเสียระหว่างทางคุณจะทำยังไงครอบครัวแบกกระเป๋าเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าเตรียมไป เขาดาวกันเจ็ดวันแล้วรถเสียระหว่างทางงานงอกเลยนะครับอู่ก็ปิดร้านอะไรก็ปิด และที่สำคัญงบประมาณก็บานปลาย หรือ A อาจจะเจอ B นะครับผมว่ากลัวมากเลยกว่าจะลื้ออาการที่มันอยู่ข้างในได้แต่ต้องแหวกอกหยิบอะไรอันนี้ออกก่อนหยิบอะไรอันนี้ออกก่อนแต่กว่าจะไปถึงอะไรหลักๆไอ้นี้แตกก่อนมันก็มีอีกนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลเชิงป้องกันสำคัญมาก คนที่ บอกว่ารายการผมเนี่ยอุ้ยน้ำเยอะพูดเยอะไอ้พวกนี้นะก็เขาต้องขอด่าครับผ่านเลยครับผ่านเลยผ่านไปช่องอื่นเลยผ่านไปไหนก็ได้ผมอยากจะคุยผมก็อยากจะพูดคนฟังก็มีไอ้พวกนี้ต้องด่าครับคุณจะบอกว่าให้ผมไม่ด่ามันไม่ได้ไม่งั้นมันจะละลานไปทั่วเกลียนไปทั่วนะครับเออผมจะพูดมีนงมีน้ำมีเนื้อมันก็เรื่องของผมเองไม่ชอบดูเองไปรายการอื่นและเองไปอยู่ในตลาดที่เองควรจะอยู่เลยว่าเองจะอยู่ตรงไหนรูไหนนะครับแล้วไปดูรายการพวกนั้นของเองไปเองไม่ต้องมาดูรายการนะเอ่อตรงนี้เพราะว่าคนเขาชอบมีนะต้องด่าครับ บางคนบอกบกอย่าไปใส่ใจเลยพวกนี้มันต้องมันต้องจอดแวะด่านิดนึงก็ยังดีนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะกลางไปทั่วอย่างน้อยก็ให้มันรู้ว่าเรารังเกียจมันว่ามันเป็นตัวอะไรที่มาจากรูไหนรูไหนของโลกมนุษย์ใบนี้ช่วยกลับลงรูไปอยู่ในนั้นด้วยนะครับ นะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องการบำรุงเชิงป้องกันผมก็คุณอาจจะบอกว่าผมนี่เวอร์วังเยอะก็แล้วแต่มันก็เรื่องของผมนะครับแล้วผมมาทำคลิปเล่าให้ทุกท่านฟังผมซื้อรถคันนี้มาน้ำมันน้ำมันเกียร์ผมก็ต้องถ่ายนะครับน้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์ผมก็ถ่าย โอ บี ดี ทู นี่ผมเอาบินนั่งเครื่องบินไปเลยนะ ไปเสียบตั้งแต่วันรับรถที่กรุงเทพเลยนะครับจะรู้ว่าค่าน้ำมันเครื่องผมเท่าไหร่น้ำมันเกียร์เท่าไหร่นะครับน้ำเท่าไหร่แล้วก็จัดการซ่อมบำรุงใส่ oil เกียร์แยกซะอะไรซะนะครับของเซตทรัป นะเพราะฉะนั้น ผมบำรุงรถในสูตรของผมใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับคนที่เชื่อคุณเชื่อผมเถอะนะครับนะถ้าคุณดูผมเนี่ยคุณก็ต้องคอยตามหน่อย ถึงบ้านผมเปิดฝากระโปรง อะไรที่ไม่เกี่ยวฝาครอบเครื่อง บี เอ็ม ดับเบิลยู โหสวยงามเอาออก ฉนวนกันความร้อนเอาออกซับเสียงเอาออกเสียงรับได้ระบายความร้อนให้เร็วที่สุด บ้านเราเมืองเราเนี่ยมันร้อนนะครับมันร้อน อุปกรณ์พวกนี้มันร้อนแล้วพลาสติกก็เยอะเดี๋ยวนี้นะครับมีกล่อง ไอ อี ซี ยู ในห้องเครื่องด้วยเดี๋ยวนี้นะครับก็กลายเป็นว่า ถ้าพวกนี้มันเสื่อมไวมันก็ทำให้เงินของเรานั่นแหละนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณจะขับรถอยู่ประมาณกี่ปีล่ะนะครับผมเคยบอกอยู่แล้วนะครับรถยุโรปถ้าคุณซื้อมาใช้เป็นบางเวลาเหมือนผมไม่ได้ตอกบัตรคุณซื้อเถอะไม่ต้องกลัวเน้น เบนซินก็เบนซินเพียวๆดีเซลก็ดีเซลเพียวๆถ้าคุณมี เอ็กซ์ วัน แล้วคุณอยากจะซื้อตามผมคุณก็ดูคลิปบำรุงตามผมได้เลย เอาไปคาราวานต่างประเทศได้แต่คุณต้องพกยางห้าเส้นนะของผมมียางห้าเส้นนะครับ คุณสามารถที่จะเอา เอ็กซ์ วัน คันนี้นะครับไปนะครับ ชังกีล่าย่าติ่งเต๋อชิงไปได้นะครับแต่คุณต้องดูแลในมาตรฐานหัวฉีดผมถามอะไรคุณต้องไม่เอ๋อนะเออไม่รู้สิเข้าแต่ศูนย์อย่างเดียวผมถามว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์เปลี่ยนเมื่อไหร่ผมถามว่า กรองดีเซลเปลี่ยนเมื่อไหร่คุณต้องรู้คุณจะตอบว่าเข้าศูนย์ตลอดไม่ได้เพราะผมต้องการทราบระยะ นะครับกรองดีเซลก็มีผลอย่างอันเนี้ย นี่ผมกำลังจะเปลี่ยนกรองดีเซลเพิ่งเข้า บี เอส ไอ ไปนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา เดี๋ยวผมก็ต้องไปดูดน้ำมันเครื่องออกอีกนิดนึงสามร้อย มิลลิลิตร แล้วจะไปใส่ liqui moly นะครับแต่สิ่งที่ผม ไม่ชอบใจคือเขาไม่ flushing น้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมอาจจะต้องตัดสินใจว่าผมจะต้องเสียน้ำมันเครื่องรอบนี้ไปหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะช่วงนี้ก็อยากจะประหยัดด้วยก็อาจจะดูดออกแล้วเอา liqui moly ใส่รอบหน้าค่อย flushing หรือจะทนไปอีกสักสองระยะนะครับก็ประหยัดตังค์ดีแล้วคราวนี้กรองดีเซลเขาไม่เปลี่ยนให้นะครับประวัติเปลี่ยนล่าสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่ง เอ้ย หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลก็ตกประมาณสอง สองหมื่นโลนะครับ สองหมื่น โลคราวนี้ก็ ถ้าใส่สารในตัวนี้เข้าไปมันก็ช่วยคลีนนะครับกรองดีเซลมันก็อาจจะ ไม่ตันด้วยอะไรด้วยนะครับก็ช่วยช่วยช่วยกันหลายๆอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นบำรุงเชิงป้องกันใครว่าไม่สำคัญส่วนตัวผมว่าสำคัญนะครับสำคัญ อ่ะโอเคครับ นะเดี๋ยวใส่เบอร์คุณท็อปมอเตอร์ออยล์ จังหวัดเชียงรายสั่งซื้อกันได้ทั่วประเทศโทรไปที่เขาเลยนะครับไม่ต้องติดต่อผมนะครับเพราะว่าผมก็แค่ผู้ใช้นะฮะอ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบกครับ จากที่คำถามที่บกถามว่าเจ้าตัว Complete Diesel System Cleaner หรือว่า Truck Series เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย สามารถใช้หนึ่งกระป๋องต่อหนึ่งถังได้ไหม หมายถึงว่าใช้ถังต่อถังเลยคือน้ำมันดีเซลหมดถังรอบนี้ แล้วก็อีกถังหนึ่งจะใส่ต่อได้ไหม ถามว่าใส่ได้ไหมได้นะครับ นี่ผมก็ถามกับ ฝ่ายเทคนิคของ Liqui Moly เรียบร้อยนะครับ ฝ่ายต่างประเทศด้วยซ้ำนะคุณยีนนะครับวันนี้ข้อมูลแน่นมาก คือถ้าเป็น ฝาสีแดงเนี่ยพวกนี้สามารถใส่ผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลได้เลย จะใส่ถังต่อถังเลยก็ได้นะครับหนึ่งกระป๋องต่อหนึ่งถังนะครับ แนะนำแบบนี้ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ล้างในระยะยาวนะครับ ก็คือมีการทำความสะอาดต่อเนื่อง ซึ่งตัวนี้คุณสมบัติของมันนะครับ นี่ผมอขออธิบายเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็คือว่า ตัวนี้มันผ่านการทดสอบบนแท่นของ Liqui Moly แล้วนะครับ อันเนี้ยอันนี้ผมอ่าน Data ไปด้วยนะ ก็คือว่าสามารถ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ และก็คืนสมรรถนะดั้งเดิมของเครื่องยนต์นะครับ ขจัด คราบสะสมบนหัวฉีด และห้องเผาไหม้ อีกอย่างหนึ่งเพิ่มค่าซีเทนด้วยนะครับตัวเนี้ย ทั้งนี้นะนอกจากการลด การลดการปล่อยมลพิษนะครับ การขจัดคราบสะสมทั้งหมดแล้วเนี่ย ยังช่วยลดปัญหาเสียงเคกของเครื่องยนต์ดีเซลได้ด้วยนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับปัญหาของเชื้อเพลิงหัวฉีดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลได้ทุกประเภทนะครับ จะมี ดี พี เอฟ หรือไม่มีก็ได้ เครื่อง common rail ใช้ได้หมดนะครับ ก็แนะนำว่าใช้หนึ่งกระป๋องนะครับหนึ่งกระป๋องต่อน้ำมันดีเซลเต็มถังเลยนะครับ เพื่อให้มีประสิทธิภาพนะครับมันจะได้ล้างต่อเนื่อง ล้างต่อเนื่องล้างยาวๆนะครับคราบเขม่าที่มันสะสมคราบคาร์บอนต่างๆ ที่มันติดแข็งเนี่ยมันจะค่อยๆละลายออกมา เครื่องยนต์ก็จะสะอาดนะครับ สรุปก็คือใช้ได้นะครับถังต่อถังได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ